เค
ได้ สบาย
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
สบาย สบายดี สบายดีท่านผู้ชม
ที่ฮักแพงเนาะ สบายดีปะลุงเร็วๆ
สวัสดีป่าลุง
เออเก่ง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  มื้อนี้กะ มาเว้าร่วมกันเล่นเนาะพี่น้องบ่มีหยังหลายมาให้กำลังใจ หลานชายน้องเติ้นตะวันเนาะคลิปนี้ มื้อวานนี่เนาะพี่น้องสะโบกอะนางเผายา นางเผายาอยู่ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละมากินข้าว เอาก็กินข้าวได้คำหนึ่งพี่น้องเอ้ยเปิดเน็ตขึ้น คำที่สองพอได้กินซ้ำ อัน ซาโบผ้าเสร็จมาตนาเพราะว่าน้องเติ้นตะวันหลานชายสะโบติดโควิด จุกจนกินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย สงสารหลานเนาะ ยังอายุเฮาก็ได้อันนี้ เฮาก็ได้
ปี
หาปีปลาย เกิดเดือน11น้องเบียร์เกิดเดือน9น้องเติ้นเกิดเดือน11ได้กินนมห่วมกันกับน้องเบียร์เนาะตอนนั้น น้ำนมน้องแม่น้องเติ้นยังบ่มากอ่ะน้องเติ้นก็มากินนม สะโบเนาะ อายุหาปีปลายหรือว่าหาขวบปลายเนาะพี่น้องหาขวบกว่าๆ เอาให้กำลังใจน้องเติ้นดู ให้น้องเติ้นต่อสู้กับ พยาธิโควิด ไว้ เมื่อคืนนี่ก็นอนทอดบ่หลับ จนสิเที่ยงคืนถึงได้นอนหลับ
เป็นไง
สงสารบ่คันเติ้น นอนอยู่ นอนอยู่กับให้น้ำลานพี่น้องเอ้ย เอาว่าวนะแม่ให้กำลังใจน้องเติ้น
ไหนเวียก่อน
ไอเวียว่าวดูไอเวียเป็นอายให้กำลังใจน้องเติ้น ให้น้องเติ้นเศร้าไว้ ปกตินี่ถ้าสิมักใส่แมสพี่น้องเอ้ย
ให้กูเล่นนี่
ใส่ผ้าปิดปากเอาอย่าพึ่งกันนะกัน ปกติน้องเติ้นนะสิดูแลตัวเองดีพี่น้องเอ้ยย่านติดโรคโควิดไปใช้ก็ใส่แต่แมสตลอด
อย่าเพิ่งมาแล้วอ่ะ
ชื่อใหม่
อันใส่แต่ผ้าปิดปากตลอดแม้แต่อยู่ห้องก็ยังใส่อันการเพิ่นดูแลตัวเองย่านติดโรคโควิดเนาะพี่น้อง
ใครเนี่ยมาใคร
มาแล้วหอดติดก่อนหมู่พี่น้องเอ้ยแสดบอกอ้าวบอกอาให้ดูแลตัวเองให้ ดูแลตัวเองให้ใส่ผ้าปิดปากนอนก็บ่ต้องถอด
อ้าวอ้าวอ้าว
ย่านติดโรคพยาธิโควิด บัดนี้น้องเติ้นผัด ติดเองพี่น้องเอ้ยไปกวดวานเป็นไข้เป็นไอเลยก็ไปกวดก็
มาสิเกะ
พลังกู
หมอเพิ่นบอกว่าเป็นโควิด
มีกลามันเห็นให้เสียงดังบอก
ก็สงสารหลานแห้งพี่น้องเอ้ยกินก็บ่ได้นอนก็บ่ หลับ
No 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 no.
มาว่าให้น้องเติ้ลกำลังใจน้องเติ้ลไอเบียไอเบียอย่ามา
มา ไปเบียร์อย่าไป
อย่ามาให้กำลังใจน้องเนาะ
เขียนหน่อยแม่เขียนหน่อย
แล้วนี่แล้วเบียจัง
เขียนหน่อยนะเขียนหน่อยนะ
ว่าวน้ำน้องแล้วจังเล่น
แล้ว
เอามา
เอาไว้ก่อน
ปิดไว้
ให้เบียเบีย เอาอย่ามาไอเบียมาให้กำลังใจน้องเติ้ล นอน ก็ไม่ได้นอนน้ำแม่ได้อันแม่อ่อนนอนห้องเดียวกันแต่แม่อ่อนที่นอนไปกันไว้ให้นอนผู้เดียว ปกตินะเคยนอนกอดแม่ เพื่อสิรับเพราะว่า นอนก็เขาให้ใส่อันผ้าปิดปากกะ อัน อยากเอาออกพอกให้เอาออก ตอนนี้พ่อก็ไม่ได้ทำงานแม่ก็ไม่ได้ทำงาน ติดมาจากหน้าพี่น้องเอ้ยไปหาหน้าไปหาหน้าไปหาแม่ใหญ่ และหน้าเพิ่นเป็นโควิด ติดมาจากหน้า น้องสะใภ้ของอัน นะ ของแม่เป็นนั่นแหละ ไอเวียมาบอกให้กำลังใจน้องเติ้ลเร็วๆ เอาดู ให้น้องเติ้ลสู้ๆเศร้าไว้น้องเติ้ลคนเก่งเอาอันนี้ก็หันหลังให้เว้าให้น้องนะแม่น้องติดโรคโควิดบ่สงสารน้องสิ บอกอย่าไปขีดอย่าไปเขียนมัน มาว่าน้ำน้องนี่เร็วๆ เดี๋ยวไว้ เอาดูไอเวีย
น้องเต้นสู้ๆเด้อ
เศร้าไว้
เศร้าไว
ทำคนเก่งเนาะเติ้ล
โอเค สู้ๆเดี๋ยวเลยเดี๋ยว
สู้ๆไอเวียก็ ไอเวียกับไอเบียเป็นกำลังใจให้
สุดยอดเลย
เอาค่ะมานั่งน้ำกันนี่ฮะนะ
โอ้ย ว่าไม่เบียร์ โอ้ไม่
เป็นยังเบียหึ
รีบกันแล้ว
เป็นยังหึ บอก
รีบกันแล้ว
บอกต้องตีเป็นยังเบียบอกดู อะไร เป็นยัง บอก หึ เป็นยังเบีย เป็นยังเอาดูว่าน้ำนองดูไปเร็วๆ
มิกนะ
จ้ะ
ว่าน้ำนองนะแม่ว่าน้ำนองเติร์ดนะแม่เร็วๆ
แล้วก็อันนี้ก่อน
น้องเบียร์บ่สนใจอันนั้นว่าวดีๆมีแต่หลิงกับหลิง ว่าน้องเติร์ดเร็วๆ
ให้น้องต้นซื่อๆให้หายไวๆ
สบายดี
ให้หายไวๆสู้ๆ
หายไวสู้ๆอันยับเข้ามามือสองยับมายับมาไอ้ยับมา
ไอเป็นกำลังใจ ยับนะ
อายเป็นกำลังใจให้เด้อ
เป็นกำลังใจให้บักน้ำเด้อ
เออเก่ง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  แม่น้องเติ้ลเข้ามาเบิ่งน้องเติ้ลก็ดีใจ มีกำลังใจต่อสู้เนาะ
เจ้ายังเงินจะมาละ สื่อใหม่
มืดนะ
สื่อใหม่
เดี๋ยว อัดคลิปแล้วนี่ก็สิไปเผาหญ้าต่อพี่น้องเอ้ย
แม่
เนาะไปเผาหญ้าไปเบิ่งหญ้า มาให้กำลังใจน้องเติ้ลสู้ๆเนาะ ผู้แลติดโควิดก็อยู่ กรุงเทพกรุงไทยไปเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทย
แม่เอาของเงิน
ขอเงินไปยัง
มิ ถือมิกมาเขียน เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
เด็
โรงเรียนก็เปิดบ่ได้เปิดพี่น้องเมื่อเขา เอากากโต พวกอันมาแต่ไทย กินนะแม่นี่
ไม่อยาก
หนึ่งก้อน
ฮักไปอยู่นี่นะ
ฮักได้อยู่เนี่ย
ว่าน้ำร้านกา นี่แต่น้ำตาไหลออกลิดลิดลิดพี่น้องเอ้ยสงสารหลานเนาะ นี่แต่อยากหาย ต้นเนาะหลานน้อยๆหนึ่ง บ่ห้ามหาย เป็นยังจังหายสงสารน้องบอก สงสารน้องเติ้ล น้องเติ้ลมันเป็นยังไง เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวพาแม่หายได้แม่เห็นก็ทำตาตื้อ เห็นหายมาซอกเสมอเลย
อุ้ยนกเบี้ย
อุ้ย แม่ สามโต
ยังกับมันบ่ได้ดอก
ในใจสามตัว
น่ะ
ก็ให้สู้ๆให้บอกไว้สู้ๆ
อุ้ยสามตัว
บอกกันไหม บอกกันไหมให้สาวแต้มสู้
อุ้ยสามโตเฮียกันพ่อแม่ลูก
ๆดูแลน้องเติ้ลดีๆแบบบ่ให้นอนดึกให้พักผ่อนหลายๆ
หนาวพ่อใหญ่พ่อแม่ลูกได้มีสามโต
ให้พักผ่อนหลายๆอำเบิ่งบางอย่างนี่มันติดแขนเสือ
พ่อใหญ่เบิ่งติดนางทาง
ตอนนี้ก็บ่ได้เห็นงาน
น่ะ
พ่อแม่ลูก
กักโตอยู่ห้องเทิงพ่อเทิงแม่เทิงลูกพี่น้องเอ้ยน้องชายสโมกับน้องสะใภ้ เด็กกับหลานที่เป็นโควิดอยู่ในห้อง
ไปเอาปืน
บอก
งานก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
คุย บอก
ยิ่งอย่างใจอยู่
โอ้ยปิดออกในนี้เบี้ยมันออกไม่ได้นี่
โอ้แม่หนูอีหยังแม่
เด็บแม่มันยาว
แม่ แม่ก็พอกับลูกเนาะ
มันหยาติดนี่
แม่ก็พอกับลูก
บอกนะแม่บอกซาแตมให้กำลังใจซาแตมก็บ่าวไว้นะแม่ ไว้ นะแม่
มันคือหวานเถอะ
หวานแล้วแม่ใส่น้ำตาล บ่าวไว้สู้ๆซาแตมสู้ๆว่าสิกินข้าวหลายๆพักผ่อนหลายๆกินน้ำหลายๆจะได้แข็งแรงแข็งแรงดูแลน้องเติ้ล บอกนะแม่บอกบ่าวไว้นะแม่ บอกเร็วๆ
เอาไปเลย ก็ไผ่
เจ้าไปเอาบางอย่างนี่ใส่บะเบียน ติดเต็ม
เนี่ยก็
อะไรเร็วแม่สิปิดคลิปเลย บอกสแตมกับบ่าวไว้สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อเศร้าไวๆ
ให้พอน้องเต้นสู้ๆ
สแตมสู้ๆ
สาวแต้มสู้ๆอันนี้กำลังใจให้น้องเต้น
เป็นกำลังใจให้น้องเติ้ล หมดสามพ่อแม่ลูก เจ้าไวๆเด้อ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้เฮา ตามแม่ลูกกะ สี่ ได้โอ้เบิ่งเอาให้พ่อใหญ่อำลาคลิปก่อน พวกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ให้กำลังใจร้านชายเนี่ยพ่อใหญ่นั่งกินข้าวอยู่มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่กินข้าวกับป่นเฮ็ดพี่น้อง
ก็บ่เป็นคือกันอยู่แล้ว
เศร้าไว้เด้อลูกเอ้ย
แต่ว่าเดือนเลย อยู่ดีๆมีแห้ง
สู้ๆ
กินเขาไล่ มันจะเศร้า
พ่อใหญ่ก็เว้าก็บ่อยากเป็น เว้าก็บ่อยากมีเสียงพ่อใหญ่
เขาไล่กินเขาไล่
เจ้าไว้เติ้น
เอาไว้ร้านเลย
โอเค ปู่เป็นกำลังใจให้เด้อเติ้นเด้อ
มา ไปสืบหัว
อ้าวฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเวียน้องเบียร์
กดติดตาม กดซับสไครต์
กดกระดิ่งหน่อยนะคะ
โอเคบ๊ายบายน้องเติ้นเร็วๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย